วันนี้มีพระมาให้ชมอีกหนึ่งชุดนะครับ เริ่มดูตั้งแต่องค์แรกครับ อันนี้จะเป็นทวดมารครับ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ พระอาจารย์ทิมทำไว้ตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ให้พระอาจารย์นองครับ ในปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ร่วมกันปลุกเสกครับ พระอาจารย์ทิมกับพระอาจารย์นองนะครับ หลวงปู่ทวดที่ทันพระอาจารย์ทิมหายากนะครับ นี่ครับ เป็นทวดหมานะครับ ปีสองห้าศูนย์เจ็ด อาจารย์นองวัดทรายขาว แล้วก็พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวรอกล้องโฟกัสก่อนครับ อ้าว นี่โฟกัสแล้ว ประมาณนี้นะครับ ทวดหมานปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อโกะนะครับ วัดเก้าห้องบล็อกขากลับนะครับ มีขาไปขากลับนะครับ ปีสองห้าสามห้านะครับ นี่ นี่จะเป็นบล็อกกอขีดนิยมนะครับ เห็นไหมกอไก่จะมีขีด ดูกระแสการปั๊มนะครับ กระแสการปั๊มเต็มเหรียญนะครับ นี่ สังเกตดีๆหน้าปัด ตรงหน้าปัดมอเตอร์ไซค์ก็จะมี ก้อนนูนๆอยู่นะครับเนี่ยนะหนึ่งก้อนนะครับ ช่วงนี้นะครับนี่เห็นเห็นไหมก้อนนูนๆเล็กๆครับ ต้องเอียงเลนส์แสงหน่อยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ปีสองห้าสามห้านะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นเหรียญพปลเล็กนะครับ ปีสองห้าสองสามนะครับ มีพปลเล็กพปลใหญ่ นี่เป็นพปลเล็กนะครับ รุ่นพิเศษสุสานไตรลักษณ์ ดูเจาะหูปิ้นๆแบบนี้นะครับ นี่ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่จะเป็นเหรียญ เหรียญหูยาวนะครับ ปีสองห้าสามศูนย์นะของหลวงปู่วิเวียวัดดงแขนะครับ จะมีรุ่นนี้จะมีตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดก็จะนิยมกว่านิดนึง แล้วก็จะมีแบบจานนะครับ จานก็จานของหลวงหลวงปู่นะครับ ก็จะราคาสูงขึ้นนิดหน่อย ถ้าไม่มีโค้ดไม่มีจานแบบนี้ก็หลักร้อยนะครับ ที่ดูนะเห็นไหมครับ จะมีขี้ปิ้นตรงนี้นะครับ มีทุกเหรียญนะครับ เป็นที่ตัวตัดนะครับ นี่เห็นไหมจะมีขี้ปิ้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เส้นสายฝนเส้นเสี้ยนคมๆนะครับ นี่ ช่วง ช่วงหัวเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ อืม นี่ครับ เหรียญหลวงปู่เวียวัดดวงแขนะครับ ปีสองห้าสามศูนย์ ตรงนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อทิพย์นะครับ เหรียญสารพัดนึก เหรียญกลมนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่เหรียญสารพัดนึก ดูโค้ดนะครับ ในโค้ดจะมีเส้นวิ่งอยู่นะครับ เห็นไหม น่าจะเห็นนะครับ มีเส้นวิ่งในโค้ดนะครับ ดูให้เป็นโค้ดตอกนะครับ บน ตาม ตามทรงตามซอกนะครับ นี่ครับ ซอกจีวรเนี่ยจะมี เส้นเส้นเล็กๆวิ่งเต็มเลยนะครับ หูเหรียญก็จะ องค์ องค์ไหนที่ปั๊มเต็มๆก็จะมีรอยจิกแบบนี้นะครับ นี่ ตัวตัดก็เนี่ยครับ เป็นขอบซ้อนนะครับนี่ครับ เห็นไหมมีสองขอบนะครับ นี่ โอเคครับ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ